สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับคลิปนี้เป็นคลิปกาชาชีวิตจริงอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับเรามากับ ZAKU ครับจริงๆมันมี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์นะครับแต่ส่วนใหญ่ผลโหวตแล้ว ว่าทางร้านอยากเห็น ZAKU นะครับว่าสุ่มแล้วจะเป็นยังไงนะครับในกล่องใหญ่นี้นะครับผม จะมีทั้งหมดสิบกล่องเล็กนะครับนี่สิบกล่องเล็กเปิดให้ดูแล้วนะครับ เราจะเปิดให้ดูสองกล่องเอาสองกล่องไหนดีสองกล่องนี้เลยกันนะครับอ่า เนี่ยดูแบบครับดูแบบก่อน ดูแบบก่อนนะครับเห็นไหมครับ คือตัวเริ่มเทิมเลยนะครับกล่องใหญ่มากนะครับกล่องใหญ่จริงๆนะครับผมโอเค เราจะไปกันแล้วนะครับ กล่องนี้จะเป็นกล่องของน้องบอสนะครับน้องบอส เราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าได้อะไรนะครับผม โอเคมาใกล้ๆเลยครับดูจากของแล้วครับ เปิดมาปุ๊บเฮ้ยไอ้บอสได้ตัวเขียวสุดยอด นี่นะครับผมออกมาแล้วนะครับ ได้สีเขียวนะครับผมอ่า นะครับ มาครับเราจะแกะให้ดูนะครับผม สีเขียวครับผมโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้โหมาอย่างนี้เลยนะครับ
เท่
เฮ้ยมีปืนมี part ของปืนมาด้วยนะครับผม
เฮ้ยสวย
สวยสวยสวยนะครับสวยมากนะครับอ่ะเราตั้งตัวจริงให้ดูเฮ้ยเฮ้ยงานงานดีกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับที่สำคัญคือเขาขยับได้นะครับ
ขยับข้อต่อเลย
อ่าเขาขยับได้นะครับผม นะฮะโคตรเทพนะครับ เราก็เอาเอา part ปืนนี่นะครับผมมาเสียบปึ๊บเห็นไหมครับเขาก็ ถือปืนแล้วสุดยอดนะครับโอเคตัวแรกของน้องบอสจากไปนะครับไปเป็นตัวของผมบ้างเออ แป๊บนึงนะ กล่องต่อไปเป็นตัวของผมเองครับมา ถ้าใครสนใจก็มาซื้อหน้าร้านได้นะครับเราเปิดกัน เปิดทิ้งไว้ให้เลยนะครับอ่ะตัวผมเปิดง่ายอย่างนี้จะเป็นตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสีแดงครับสุดยอด โอ้ยโอเคเลยจริงๆก็อยากได้สีน้ำเงินกับสีขาวนะเมื่อกี้โคตรสวยนะมาเราแกะให้ดูนะครับว่าสีแดงสวยไหมนะครับอ้าว โธ่ นี่ครับผม โอ้โห อ้าวแต่ไม่มี part ปืนไม่มีอะไรนะครับกำหมัดเฉยๆนะครับเหมือนอารมณ์กับกำหมัดแนวอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ถือว่าเอ้ยแต่เขามีนี่ครับมีดฮะมีด มีดปะ เหมือนจะเป็นมีดนะครับมีมีดนะครับอ่าเล่นของมีคมอยู่นะครับเล่นของมีคมอยู่
ใช่
นี่นะครับไม่ออกมาที โอเคนี่ครับผม ยืนได้นะครับขยับมือได้เห็นไหมครับข้อมือข้อมือก็ขยับได้แขนขยับได้นะครับ ศอกขยับได้ไหมไม่ได้นะครับผม โอ้ย โอเคนะครับผมมันมีตัวพระเอกด้วยนะครับแต่เราเป็นพวกผู้ร้ายนะครับเราจะเอาตัวร้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้กาชาชีวิตจริงนะครับผมขอลาไปก่อนแล้วดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมีกาชาอะไรอีกมาให้ดูนะครับผมขอบคุณครับ